Kiss me สวัสดีค่ะวันนี้วันนี้มันเลีเเ้ยง,ยงมันเกิดมาเลี้ยงน้องๆที่บ้านรัมบ,บูคุลนะคะมาเลี้ยงขนมปังเย็นน้องๆชอบกันมากเลยครับทำง่ายๆครับทำง่ายๆแค่ขนมปังอ่ามีอะไรบ้างแล่ะอธิบายขั้นตอนง่ายๆมีอะไรบ้างครับผมนะเอาจากขนมปังขนมตะหลกนี่นะครับอ่าจากก็สับสับอะไรนะคุณแม่บอกว่าอะไรนะแม่บอกว่าอร่อยเนี่ย เอาสับปั๊บกระชับครับซับสับเร็วมากเลยครับกลายเป็นอย่างนี้แล้วครับเป็นอย่างนี one, fine, ้ป uh, ั uh ๊บเสร็จแล้วป like ั๊บก yeah, uh ็เอาไปปั่นทีนี้ก็ปั่นน้ำแข็งครับเอาไอตัวนี้ครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแดงใส่นมสดค่ะเตียงใบฟื้น ช่วยตอย่างนี้เลยครับว้าวโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเอฟเฟคแบบรวดเร็วมากเนี่ยตัดแบบเนียนนะเรียกว่าเป็นเมนูง่ายๆที่ทำให้น้องกินกันสนุกสนานนะครับสบายๆนะครับบรงยากาศที่เย็นๆนิดนึงแตดีน้อหว่านเย็นโอเคครับผมครับ